ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาในหัวข้อตอนนี้นะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย เป็นเพราะความรับผิดชอบนะคะ เป็นเพราะหน้าที่หรือว่าเพราะความรักกันนะคะ ที่คุณทำอยู่ เรามีหน้าไพ่ให้เลือกทั้งหมดสามกองค่ะทุกคน กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามค่ะ เลือกหน้าไพ่ที่ดึงดูดสายตาคุณมากที่สุดนะคะ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มจากหน้าไพ่อันแรกกันเลยค่ะ อันนี้เป็นหน้าไพ่ของ Tarot of the Divine นะคะทุกคน สำหรับคนที่เลือกกองแรกเนาะ ว่าตอนนี้นะคะ คุณทำสิ่งที่เรียกว่าหน้าที่นะคะ หรือว่าคุณกำลังทำในสิ่งที่คุณรัก ระหว่างสองอย่างนะคะทุกคน หน้าที่หรือความรักนะคะ ที่คุณเลือกอยู่ ที่คุณทำอยู่ณตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณก่อนเนาะ สำหรับคนกองที่หนึ่ง คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อืม คิดว่านะคะ คนกองที่หนึ่งเนาะ คุณมีพลังงานในการที่ตอนนี้คุณกำลังจะจบจากอะไรบางอย่าง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ คุณกำลังเริ่มต้นทำสิ่งที่คุณคิดว่าคุณมี passion กับมัน คิดว่าคนกองที่หนึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานของคนที่กำลังเปลี่ยนแปลงทำจากสิ่งที่เป็นหน้าที่นะคะ เปลี่ยนจากความรับผิดชอบเป็นหน้าที่เนี่ย เปลี่ยนเป็นความรัก เปลี่ยนเป็นการที่คุณได้ทำสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณมี passion กับสิ่งสิ่งนั้น การที่คุณมีการเติมเต็มตัวคุณเอง ด้วยตัวคุณเองอะค่ะ เนาะ คุณเปลี่ยนแปลงสิ่งหนึ่งจบจากสิ่งสิ่งหนึ่ง จากสิ่งที่มันไม่ไม่ดีกับตัวคุณนะคะ เนาะ เหมือนกับว่าอีก อีกอย่างหนึ่งเหมือนกับว่าพลังงานของคุณกองที่หนึ่งเนี่ย คุณอาจจะทำงานออฟฟิศหรือว่าทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำอะค่ะ ทำงานหนัก ทำงานเหนื่อย แล้วก็บางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วคราวนี้คุณเลยตัดสินใจที่จะเดินออกมา แล้วก็เริ่มที่จะหาสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆในชีวิตนี้อะค่ะ ว่าคุณอยากทำอะไร บางคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ก็ได้ค่ะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับ เอ่อ งานสายงานธุรกิจอะไรบางอย่างที่คุณกำลังวางแผนริเริ่มจะทำอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้เนาะ หรือว่าบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศก็ได้ค่ะ บางคนอาจจะมีการ เอ่อ รับของจากเมืองนอกมาขายในประเทศไทย หรือว่าบางคนอาจจะ เอ่อ ทำการส่งออกอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นสินค้าอะไรบางอย่าง อุปโภคบริโภคอะไรพวกนี้ค่ะ ที่คุณคิดไว้ว่าคุณอยากทำอ่ะ อืม เหมือนว่ามันจะเป็นพลังงานที่กำลังถ่ายเทนะคะ กำลังเปลี่ยนแปลงนะคะ สำหรับคนที่มาเลือกกองที่หนึ่งเนาะ มาค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิ่งที่คุณทำกำลังจะทำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ ดีกับคุณแล้วใช่ไหม เป็นสิ่งที่คุณทำแล้วคุณรักคุณชอบ แล้วใช่ไหมในเส้นทางนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ขอสี่ใบนะคะ นี่ confirm ค่ะ ว่าคุณรักคุณชอบเนาะ The High Priestess Queen of Swords และ Nine เอ่อ Five of Wands ค่ะ ใต้สำรับ Three of Cups สำหรับคนที่มาเลือกกองที่หนึ่งนะทุกคน พลังงานของคุณนะ ถ้าเกิดว่าคุณได้ทำสิ่งที่คุณได้วางแผนไว้แล้วเนี่ย คุณมี passion กับมันมากๆเลยเนาะ เหมือนกับว่าคุณอยากทำ คุณจะใส่พลังงาน คุณจะใส่ passion คุณจะใส่แรงทุกอย่าง ถ้าถามว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรใดๆไหม มันมีบ้างค่ะ แต่มันเป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆที่คุณสามารถที่จะหาความรู้เพิ่มเติม หรือว่าคุณอาจจะไปปรึกษาคนที่มีประสบการณ์มากกว่าคุณก็ได้ บางคนอาจจะเรียนคลาสออนไลน์เกี่ยวข้องกับงานธุรกิจ เกี่ยวข้องกับการ เอ่อ ดูแลเครือข่ายทางออนไลน์ หรือว่าอาจจะเป็น เอ่อ วิธีช่องทางการหาเงินทางออนไลน์อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ อืม หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะทำ ทำเกี่ยวข้องกับงานของพวกเครื่องประดับของสวย ของ ของสวยงามต่างๆ หรือว่าจะเป็นพวกน้ำหอม น้ำหอม หรือว่าผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าคุณอาจจะมีช่องทางใน ในการคิด คิด create อะไรใหม่ๆ ซึ่งถ้าถามว่าคู่แข่งคุณเยอะไหม คู่แข่งคุณค่อนข้างเยอะ แล้วก็มันจะเป็น มันอาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คุณมีแรงกระตุ้นในการที่คุณอยากทำมากขึ้น อยากที่จะหาตัวตนเฉพาะของคุณเองอะค่ะ เนาะ บางทีคุณอาจจะต้องไปหา partner เนาะ หา partner หาคนที่มีประสบการณ์นะคะ เข้ามาช่วยเหลือคุณในทางด้านนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ Queen of Swords เนี่ย เหมือนกับว่า เอ่อ บางทีเนี่ยคุณจะเป็นคนที่เก่ง เก่งจนแบบว่าบาง บางทีคุณอาจจะหลงลืมในการใช้ความรู้สึกของคุณบ้าง บางทีคุณอาจจะใช้ในเรื่องของตรรกะเหตุผลมากเกินไป ใน ในบางกรณีคุณอาจจะลองใช้ sense ของคุณบ้างก็ได้ เพราะว่าคนที่มาเลือกกล่องที่หนึ่ง คุณเป็นคน sense ดีด้วยนะคะ เนาะ คุณเป็นคน sense ดีด้วยส่วนหนึ่ง แต่ว่าบางทีมันจะมีการตีกันในหัว บางทีคุณอาจจะไม่อยากที่จะเชื่อ sense ตัวเองสักเท่าไหร่ เนาะ ซึ่งบางทีคุณอาจจะลองปรับสมดุลคุณ สมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า sense เนี้ยที่คุณคิดความคิดแรกปิ๊งแวบของคุณ มันโอเค คุณ คุณอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ให้ ให้คุณลองทำดูก่อนว่ามัน work ไหม ถ้ามัน work แสดงว่า sense คุณอะ กำลังกำลังไกด์อะไรบางอย่างกับคุณให้คุณไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เนาะ คิดว่าคนกองที่หนึ่งเนี่ยคุณกำลังจะเปลี่ยนจากการทำเพราะหน้าที่นะคะกลายเป็น ทำเพราะว่าคุณรักคุณชอบนะคะ อืม มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ อันนี้เป็นไพ่ของคนไทยนะคะทุกคน อันนี้เป็นไพ่ทำขวัญค่ะทำขวัญ Oracle เดี๋ยวมาดูกันว่า แนวทางงานของคุณเนี่ย จะเป็นไปในทางทิศทางใดนะคะ สามใบ นี่อุ้ยอันนี้อันนี้ความหมายตรงกับใบนี้นะคะทุกคนเนี่ย พบปะสังสรรค์เป็นไปได้ว่าไพ่เนี่ยอยากอยากให้คุณทำงาน ที่เออมันอาจจะเป็นระดับที่เป็นบริษัท นะคะบางคนอาจจะอย่างที่แม่หมอบอกไปตอนแรกบางคนอาจจะอยากเออขนส่งสินค้าระหว่างประเทศหรือว่านำเข้าสินค้าเข้ามาหรือว่าส่งออกสินค้าออกไปซึ่งมันจะต้องมีเอ่อ กลุ่มคนหรือว่าเป็น เป็นคนที่คอยช่วยเหลือเป็น partner ของเรานะคะ อันนี้คือไพ่อยากบอกว่าให้คุณลองไปหา เพื่อน เพื่อนร่วมเส้นทาง เส้นนี้ของคุณนะคะเนาะ ให้ให้คุณแบบบางทีคุณอาจจะลองนัดคุยกันก่อนก็ได้นัดคุยกันชิวๆก่อนก็ได้แล้วมันจะเป็นเอ่อคล้ายๆกับเป็นจุดเริ่มต้นในการที่คุณจะเริ่มสร้างพื้นฐาน ความมั่นคงทางด้านการงานการเงินของคุณได้ดีเนาะอืมเนี่ยบางทีคนที่มาเลือกกองที่หนึ่งคุณอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเริ่มริเริ่มที่จะทำตั้งแต่วันนี้นะคะมันจะส่งผลให้อนาคตของคุณเนี่ยมีความมั่นคงทางด้านการเงินมากขึ้น เนาะบางคนอาจจะไม่ไม่คิดฝันว่าเออชีวิตนี้ฉันจะได้จับเงินก้อนอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่มาเลือกกองที่หนึ่งเนาะ อืมถือว่าดีมากๆเลยค่ะคนกองที่หนึ่ง นะคะแม่หมอขออวยพรให้คนที่มาเลือกกองที่หนึ่งทุกท่านโชคดีนะคะ และสำหรับท่านใดนะคะทุกคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวเนาะสามารถทักมาได้เลยค่ะที่เพจ ไอ จี tarot underscore mint ห้าหกเก้า มาได้เลยนะคะ มาค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองคุณเลือกหน้าไพ่อันนี้เนาะเป็น Runic Tarot ค่ะทุกคน เรามาดูกันว่าตอนนี้นะคะคุณกำลังทำในสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นหน้าที่หรือว่าทำในสิ่งที่คุณรักแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณก่อนค่ะคนที่มาเลือกกองที่สองว่า ตอนนี้นะคะสถานการณ์รอบๆตัวคุณเป็นอย่างไรค่ะ Devil โอ้ เดี๋ยวมันจะมีการปรับอะไรบางอย่างที่มันจะชัดเจนมากขึ้นนะคะ โอ้ จะเป็นในแนวทางเหมือนกับว่า การที่คุณได้ทำในสิ่งที่คุณรักคุณชอบเนี่ย บางทีคนกองที่สองคุณเริ่มคุณเริ่มหาทำแล้วนะ คนคนที่เลือกกองที่สองบางคนได้ทำในสิ่งที่คุณรักคุณชอบแล้วที่คุณปรารถนาที่อยากจะทำมากๆ แล้วก็มันเป็นการที่คุณได้ทำเนี่ย เพราะว่ามันมันเป็นโชคชะตาของคุณที่คุณได้ทำเนาะ แล้วมันจะส่งเสริมกองนี้ถือว่าดีนะ ที่ทำในสิ่งที่คุณชอบนะคะ สิ่งที่คุณชอบ <coughs> แล้วไปในทิศทางที่ดีด้วยเนาะ เพราะมันเป็นไพ่สรุป The Sun คิดว่าถ้าถ้าเกิดว่าใครที่เริ่มทำธุรกิจ อืม บางคนอาจจะเป็นธุรกิจเทาหน่อย หรือว่าเป็นผับบาร์ หรือว่าบางคนอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับ เอ่อ มูลนิธิก็ได้นะ เพราะขึ้น Judgment เนาะ เหมือนว่า อืม เป็นการช่วยเหลือ ช่วยเหลือ หรือว่ามันเกี่ยวข้องกับโลกวิญญาณด้วยนะทุกคน บางคนอาจจะแบบทำมูลนิธิอะไรบางอย่างที่ช่วยเหลือเกี่ยวข้องกับคนเจ็บ คนป่วย คนเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ มีเซนส์ที่บางคนอาจจะรับรู้ถึงอดีตชาติ หรือว่ารู้ถึงว่าคนนี้ไปทำกรรมอะไรมา แล้วเร็วๆเนี่ยเขาจะได้รับกรรมอะไร แล้วคุณก็อาจจะเป็นคนที่ช่วยปลดปล่อยเขาอะค่ะ ก็เป็นไปได้เนาะ หรือว่าบางคนอย่างที่แม่บอกบอกไปตอนแรกบางคนอาจจะทำเกี่ยวกับมูลนิธิเกี่ยวข้องกับเด็กอ่ะ หรือว่าจะเป็นมูลนิธิแม่และเด็กก็ได้ค่ะ หรือว่าเด็กเด็กที่เกิดมาจากความไม่พร้อมอะเนาะของคุณแม่อะไรเงี้ย แล้วคุณอยากที่จะช่วยเหลืออ่ะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม เรียกว่าคนคนกองที่สองคุณอาจจะทำธุรเออคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการที่คุณได้ทำสิ่งที่คุณรักแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยจะทำให้คุณประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เพราะว่า The Devil เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นทำในสิ่งที่อยากทำมากๆอะไรเงี้ยนะคะ โอเค หรือว่าเร็วๆเนี้ยใครที่รอประกาศงาน บางคนอาจจะเพิ่งสมัครงานไปใช่ไหมคะ คุณมีสิทธิ์ที่คุณจะได้เนาะ โอเค มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะทุกคนว่า คุณนะคะ ได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำแล้วหรือยัง หรือว่ามันเป็นยังเป็นหน้าที่ของคุณอยู่เนาะ สี่ใบนะคะทุกคน The Magician ค่ะ Wheel of Fortune ค่ะ หกไม้ค่ะ และ เก้าไม้ค่ะทุกคน คนกองที่สองคุณเป็นคนเซนส์ดีเนาะ เซนส์ดี บางคนชอบดูดวง บางคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุน หนุนอยู่เบื้องหลังของคุณ The Hermit ว้าว ครูบาอาจารย์ มีครูบาอาจารย์ที่ดีนะทุกคน บางคนอาจจะเคย อาจจะเคยแบบ ไปครอบครูมาอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่า เออเขาอาจจะติดตัวคุณมาตั้งแต่คุณเกิดก็ได้เนาะ เหมือนเขาคอยเป็นแบ็คให้คุณอะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ ถึงแม้ ถึงแม้ว่ามันจะหนักหน่วง หรือว่าต้องใช้เวลา ค่อนข้างเยอะ แต่สุดท้ายแล้วอะ มันจะผ่านไปได้ เนาะ ถึงแม้ว่าคุณจะทำงานคนเดียวก็ตาม บางคนอาจจะทำงานคนเดียวไม่ได้ทำงานเป็นหมู่คณะหรอก แต่ว่า เออ ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรก็แล้วแต่ คุณสามารถที่จะ รอดไปได้ ข้ามฝั่งไปได้อย่าง ปลอดภัย เนาะ ไม่ว่าระหว่างทางคุณจะเจอคลื่นซัด เจอลมทะเล เจอฉลามอะไรเงี้ย คุณสามารถผ่านไปได้ นะคะ บางคนมีเซนส์ที่ดี บางคน จบมาอย่างนึง แล้วคุณไปทำอีกอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนอาจจะ จบ สมมุตินะคะ จบวิศวะมาอ่ะ สุดท้าย เอ้า เป็นหมอดูเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็คุณเนี่ย เออ เป็นคนที่ถ้าถามว่าคุณเป็นครูได้ไหม มีสิทธิ์เป็นไปได้เนาะ บางคนคนที่มาเลือกกองที่ สองนะคะ บางคนอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ในสายต่างๆเนาะ อืม ไม่ว่าจะเป็นในทางวิชาการ หรือว่าในทางสายจิตวิญญาณ ในสาย healing สาย healer อะไรก็แล้วแต่ คุณมีสิทธิ์ที่จะเป็นได้นะคะทุกคน อืม ถ้าถามว่าคุณตอนนี้ที่คุณทำอยู่เนี่ย เป็น เป็นเพราะหน้าที่หรือว่าเป็นเพราะความรัก หนึ่ง เป็นหน้าที่ด้วยนะคะ เอ่อกองที่สองเนี่ย มันเป็นหน้าที่คุณด้วย แล้วมันเป็นสิ่งที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกว่า คุณชอบในสิ่งสิ่งนั้นด้วยอะค่ะ อืม บางคนอาจจะเป็นแม่หมอก็ได้นะ แม่หมอพ่อหมอ อ่ะ คุณชอบที่จะช่วยเหลือ คุณชอบที่จะเป็น เป็น backup ให้กับคนอื่นๆ เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เอ่อ ความคิดหรือว่ากิจการงานของคนอื่น บางคนอาจจะดูฮวงจุ้ยเป็นด้วยก็ได้ค่ะ หรือว่าบางคนอาจจะดูเกี่ยวข้องกับ เอ่อ หงอเฮ้งหน้าตา ได้ในสายต่างๆได้หมดเลย เพราะว่าคุณมีครูที่ดีนะ บางคนอาจจะนับถือเกี่ยวกับพ่อแก่ บางคนอาจจะนับถือเกี่ยวกับพระพิฆเนศ บางคนอาจจะนับถือเกี่ยวกับ เทพสายพราหมณ์ฮินดู มีสิทธิ์เป็นไปได้หมดเลยค่ะ เนาะ แล้วก็ อืม คิดว่าคนกองกองที่สองเนี่ย เรียกได้ว่าคุณมีหน้าที่ด้วย แล้วคุณก็ได้ทำสิ่งที่คุณรักคุณชอบด้วย อันนี้ก็ถือว่าดีนะคะทุกคน อืม มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่เพิ่มนะคะทุกคน ไพ่ทำขวัญ Oracle ค่ะ อืม เรามาดูกันว่านะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำในสิ่งสิ่งนี้แล้วเนี่ย ผลมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่แม่หมอเปิดสามใบ ทางเลือกใหม่ รอคอย และได้รับสิ่งที่รอคอย อืม สำหรับคนที่มาเลือกกองที่สองนะทุกคน คิดว่า เอ่อ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ไม่คิดว่าตัวเองจะสามารถทำงานออนไลน์ได้ หรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ได้ หรือว่าอยู่หน้ากล้องอะไรเงี้ย ให้ให้ให้คุณลองปรับดูนะ เผื่อบางทีคุณอาจจะทำได้ก็ได้นะ เพราะว่ารูปนี้เป็นรูปของผู้หญิงที่กำลังขายของอยู่หน้ากล้องเห็นไหมคะ อืม ไลฟ์สดอะไรเงี้ยค่ะ บางทีคุณอาจจะต้องเพิ่มช่องทางอะไรบางอย่างในการหาเงินนะคะ ก็เป็นไปได้เนาะ หรือว่าช่องทางอื่นๆในการช่วยเหลือในการ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นพ่อหมอแม่หมอ ให้ให้คุณมีหลายๆช่องทางในการที่คุณจะ present ตัวเองเนาะ ออนไลน์ออฟไลน์ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ ยี่สิบเก้า รอคอย อืม แล้วมันคล้องจองกันนะทุกคนว่าอันเนี้ย รอคอยแล้วก็ได้รับสิ่งที่รอคอยคุณเห็นไหมคะ อืม คิดว่าเร็วๆนี้ ไม่ว่าคุณจะอดทนรอคอยอะไรสักอย่างอยู่ คิดว่ามันใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดแหละ อืม จุดสิ้นสุดแหละที่คุณจะได้รับสิ่งที่คุณรอมานานเนาะ บางทีคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บางท่าน จากผู้ที่มีความรู้บางท่านในการช่วย เอ่อ เปิดทาง เปิดหาแนวทางอะไรบางอย่างให้ ให้คุณประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิต ให้คุณประสบความสำเร็จในด้านการงาน ในการที่คุณจะเลือกทำในสิ่งต่างๆที่คุณคิดว่าคุณรักคุณชอบเนาะ อืม บางทีมันอาจจะเป็นเส้นทางเลือกใหม่ๆที่มันจะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จได้เร็วมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวนี้ช่องทางออนไลน์สามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook Instagram นะคะ ได้หมดเลยนะทุกคน หรือว่าจะเป็นในรูปแบบของ เอ่อ ป้ายโฆษณาโปสเตอร์ อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยค่ะ นะคะทุกคน ยังไงก็แม่หมอขอให้คนกองที่สองทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ทุกคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวเนาะ สามารถทักมาได้เลยค่ะที่เพจ ไอ จี tarot underscore mint ห้าหกเก้า ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกับคนที่เลือกกองที่สามกันเลยค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ คุณเลือกหน้าไพ่อันนี้เนาะ อืม Heaven and Earth Tarot ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณก่อนเลย คนที่เลือกกองที่สาม ว่าคุณได้ทำในสิ่งที่คุณเรียกว่าหน้าที่ หรือว่าสิ่งที่คุณรักแล้วนะคะ ตอนนี้พลังงานของคุณเป็นอย่างไร แม่หมอขอเปิดออกมาก่อน สามใบนะคะ สามใบพลังงานคุณเป็นอย่างไร อืม บางคนอยู่ในเส้นทางที่ อืม คิดว่าเหมือนจะเป็นหน้าที่คุณอยู่นะ อืม คุณทำในสิ่งที่คุณเรียกว่าเป็นหน้าที่ของคุณอยู่ บางคนอาจจะทำงานไกลบ้านนะคะ เรียนไกลบ้าน ไม่ได้อยู่บ้าน แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีศักยภาพที่ดีนะคะ คุณเป็นคนที่มีศักยภาพที่ดี เออ แล้วก็มีความแข็งแกร่งในตัวเอง ไม่ว่าคุณจะอยู่คนเดียวหรือเปล่าเนี่ย คิดว่า คุณเป็นคนที่มีทักษะในการแก้ไขปัญหาที่ดี ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ดี แล้วก็ เป็นไปได้คนกองที่สามบางคนอาจจะเกิดในราศีสิงห์ก็เป็นไปได้ค่ะ คุณธาตุไฟเนาะ อืม ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเข้ามาหาคุณก็แล้ว แต่คุณสามารถควบคุมได้นะคะ ควบคุมได้ดีแหละ แก้ไขปัญหาได้ดี ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่อยู่ในระดับไหนก็แล้ว แต่บางคนเป็นปัญหาระดับองค์กร คุณสามารถแก้ไขได้ คุณเป็นผู้นำในในการวางแผนหรือว่าการเจรจาอะไรบางอย่างในการคิดในการประสานงานต่างๆ คุณสามารถทำได้ดี แล้วคุณก็บางคนเนี่ยอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางก็เป็นไปได้เนาะ อืม การเดินทาง บางทีคุณไม่ค่อยอยู่กับที่หรอก คนกองที่สาม เหมือนว่าคุณทำเพราะหน้าที่ คุณมีหน้าที่ออกไปหาเงินเข้ามาจุนเจือครอบครัว บางคนอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ เนาะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะทุกคนว่า ปัจจุบันนี้นะคะ คุณได้ทำในสิ่งที่คุณเรียกว่าหน้าที่หรือว่าความรักมากกว่ากันเนาะ เดี๋ยวแม่หมอเปิด สี่ใบค่ะทุกคน สี่ใบนะคะสำหรับคนที่มาเลือกกล่องที่สาม หกไม้ค่ะ หนึ่งเหรียญค่ะ ไนท์ดาบค่ะ แล้วก็ The Empress ค่ะ ใต้สำรับ โอ้ อันนี้ซ้ำนะทุกคน สามเหรียญ ไพ่ออกมาเป็นในแนวทางว่าอะไรรู้ไหมทุกคน ว่าคุณทำงานเพราะหน้าที่นะ อืม คุณทำงานเพราะหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรบางอย่างที่คุณปล่อยไปไม่ได้ มันเป็นหน้าที่ของคุณ มันเป็นสิ่งที่คุณต้องทำ เนาะ คุณอาจจะ เอ่อ คนกองที่สามเนี่ย บางคนอาจจะทำงานที่คุณก็ไม่ได้ชอบหรอก แต่ว่าคุณเป็นคนมีความสามารถนะ อืม คุณมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้ ได้เงินเยอะอะค่ะ คุณเป็นคนที่ทำงานชิ้นใหญ่นะ บางคนอาจจะ เออ เป็นผู้รับเหมา ก็เป็นไปได้นะ ค่ะ บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับงานเครื่องประดับจิวเวลรี่ หรือว่าสิ่งของอะไรบางอย่างที่มันมีราคาแพงอะค่ะ บางคนอาจจะทำโชว์รูมรถ บางคนอาจจะขายทอง บางคนอาจจะขายพวกเครื่องประดับเพชรพลอยอะไรบางอย่างที่มันมีค่าค่อนข้างสูงนะคะ แล้วมันทำให้ เอ่อ คุณประสบความสำเร็จในด้านการเงินการงานได้ค่อนข้างดี บางคนประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างเร็วด้วยค่ะ เพราะว่าคนกองที่สามเนี่ย บางทีเวลาคนสั่งให้คุณทำอะไรเนี่ย คุณลุยนะ คุณลุย คุณจัดเต็ม คุณใส่เต็ม คุณไม่ยั้งเลยอะค่ะ เหมือนกับว่าแบบสั่งมาเหอะฉันทำได้หมดอะไรเงี้ย เนาะ แล้วก็บางคนชอบทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับงานประสานงานด้วย บางคนอาจจะมีงานเสริมขายพวก เอ่อ จิวเวลรี่ด้วยอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ อืม เป็นคนวางแผนที่ดี แต่ว่าบางทีการวางแผนของคุณเนี่ย อืม ขออย่างเดียว คือสำหรับคนกองที่สามคืออย่าใจร้อน เออ อย่ามุทะลุ เหมือนกับว่า อย่า เขาเรียกว่าอะไรอะ บางทีคุณอาจจะพลาดด้วยความที่ว่าคุณอาจจะมั่นใจในตัวเองมากเกินไป มั่นใจในการตัดสินใจของคุณเองมากเกินไปเนาะ ซึ่งบางทีคุณบางคนที่มาเลือกกองที่สาม คุณอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับเป็นหน่วยงาน เป็นแผนก เป็นกรมกองอะไรสักอย่างที่มันมีหลายๆคนที่ต้องร่วมมือกันถึงจะสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะ บางคนอาจจะทำไร่นะคะ ทำเกี่ยวกับการเกษตรกรรมต่างๆ ซึ่งมันได้ผลดีนะทุกคน มันจะได้ผลดีในเร็วๆนี้ค่ะ คุณจะได้รับรายได้เข้ามานะคะ แต่ว่าคุณ คุณต้องทำไปด้วยเนาะ ทำไปด้วย วางแผนให้ดี แล้วก็เดี๋ยวผลิตผลอะไรต่างๆเนี่ย มันจะสามารถทำเงินให้คุณได้เป็นอย่างดี แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณประสบความสำเร็จแล้วในระดับหนึ่งนะคะ อืม เรียกได้ว่าคน คนกองที่สามเนี่ย คุณทำด้วยเพราะเป็นหน้าที่เนาะ อืม ถือว่าเป็นคนที่เสียสละนะทุกคนสำหรับคนกองที่สาม เพราะคุณเป็นคนเก่งด้วยแหละ อืม เดี๋ยวเรามาดูไพ่ทำขวัญออราเคิลกันค่ะ ว่าการที่คุณทำสิ่งนี้ไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรบ้าง มันจะส่งเสริมคุณในด้านใดบ้างนะคะ นี่แม่หมอขอสามใบ ทางเลือกใหม่ ปกปิด เก็บไว้ โอ้ คล้องกันนะเนี่ยทุกคน ปกปิดกับเก็บไว้เนี่ย อืม คิดว่าคนที่มาเลือกกองที่ สาม อืม ไพ่อาจจะอยากบอกคุณว่าคุณสามารถทำสิ่งที่คุณรักได้นะ อืม อาจจะเป็นในทางช่องทางออนไลน์ นะคะ เนี่ย ทางเลือกใหม่ เห็นไหมคะ สมมุติคุณเป็นผู้หญิงแบบสายแฟชั่นเลย คุณมีเสื้อผ้าที่คุณใส่แล้ว แล้วคุณรู้สึกว่า อยากขายเสื้อมือสองอะไรเงี้ยนะ ที่คุณภาพเขายังดีอยู่ บางทีคุณอาจจะซื้อมาแล้วคุณได้ใส่แค่ครั้งเดียวอะไรเงี้ย คุณสามารถเอามาโละใหม่แล้วก็ไลฟ์สดขายได้นะเนี่ย เหมือนกับว่าเป็นทางเลือกใหม่ คุณ คุณลองหาสิ่งที่คุณชอบดูนะ สิ่งที่คุณรักคุณชอบ แล้วคุณลอง เอาช่องทางออนไลน์มาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สด Facebook การเล่น TikTok อืม การ ทำช่อง YouTube หรือว่าจะเป็นการอัดคลิปไลฟ์สดตอนนี้ใน ไอ จี ก็มีใช่ไหมคะ อืม แต่เดี๋ยวนี้เขาฮอตกันใน ในนี่เนาะ ใน Facebook นะคะ คุณลองดูนะ เผื่อมันจะเป็น แนวทางใหม่ๆให้กับคุณค่ะ แต่ว่านี่มีไพ่บอกมาให้ปกปิดไว้ก่อนเนาะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่ ที่คุณคิดว่าคุณอยากทำเพิ่มเติม นะ เพราะว่าไพ่บอกคุณเป็นคนที่ทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันเนี่ย บางคนอาจจะขายของออนไลน์เนี่ยว่า เออ คุณ คุณอย่าไปเป่าประกาศบอกใครให้เยอะอะไรเงี้ยนะ ให้คุณเก็บไว้อะ ให้คุณทำแบบเงียบๆนะคะ แล้วมันจะมีผล ผล กำไรอะไรบางอย่าง ซึ่งไพ่บอกว่าให้คุณอะเก็บส่วนต่างตรงนั้นเอาไว้นะคะ เผื่อให้คุณใช้ในยามจำเป็นเนาะ อืม บางคนอาจจะอย่างที่บอก บางคนอาจจะ เออ ไม่ได้อยู่ ไม่ ไม่ได้อยู่ใกล้บ้านนะคะ ทำงานไกลบ้านอะไรเงี้ยเนาะ เป็นเสาหลักให้กับครอบครัว เพราะฉะนั้นเงินเก็บสำคัญ ไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไรเพิ่มเติม ทำในสิ่งที่คุณรักเนี่ย ให้คุณหาทางเลือกใหม่ๆ ที่คุณคิดว่า มัน มันน่าจะเหมาะกับคุณ ให้คุณลองทำดูนะ ไม่ว่ามันจะ work ไม่ work ให้คุณลองทำดูก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคิดไปเองว่า เอ๊ะ มันจะทำได้ไหม เราจะทำได้เหรอ อะไรเงี้ย ให้คุณลองทำดูก่อนนะคะ แล้วก็การที่คุณลงมือทำเนี่ย ให้ ให้คุณพยายามเงียบๆไว้เนาะ อย่าเพิ่งไปบอกใครว่าเนี่ย ฉันทำอันนี้อันนี้นะ อะไรเงี้ย เนาะ เขาว่าปกปิดไว้จะดี อืม หรือไม่อาจจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับงานที่คุณทำอยู่นะคะ อาจจะต้องแบบเก็บไว้เป็นความลับนิดนึงนะคะ อย่า เอา เอาเรื่องการงานภายในไปบอกกับคนภายนอกอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ สำหรับคนกองที่สามนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคนกองที่สามนะคะ แม่หมอขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักมาได้เลยค่ะ ที่เพจ tarot underscore mint ห้าหกเก้า ได้เลยนะคะ ทาง ไอ จี นะคะทุกคน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ